ขาบ่ขึ้นอยู่พ่อใส่ขาบ่ขึ้นเมื่อยแฮง บ่ปากบ่เว้าซื่อนี่เมื่อยแฮงอีพ่อข่อยโอ้ย
ไม่ เฮ็ดแห้งกับลวดเกาะเห็นได้เลย
โอ้ย ไหวแล้ว
บาดเจ็บ
ได้พักผ่อนพ่อเอ้ย เวลาได้พักผ่อนแล้วพ่อ ไหวแล้วเมื่อยแฮง บ่มีการแล้ว พอแล้วพ่อข่อย การเฮ็ดงาน พละกำลังหดหายเบิด เป็นขาบ่ขึ้นพ่อขึ้น หลานก็บ่เป็นตานะพ่อเนาะ ลูกหลานก็บ่เป็นตาแม้แต่เม็ดเดียวนะ กินแห้งเขานี่ก็บ่ได้เด้ กินเหือกินแห้งนะเขาก็ต้องให้กินได้ยัง เป็นหน้าเป็นตาเฮ็ดนะพ่อเนาะ พอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่นว่าโอ้ กินเบิด
อาหาร
พักผ่อน ไป
รักษาไว้ได้มันฉีดยาแล้ว
อย่าไหน อย่าปล่อยไหน บ่ได้ให้อภัยได้จะปล่อยมานะ
ครับ
โอ้
ไปเหยียบเลย ไปแกะ
ออกก่อน
เป็นอะไรก็ตำบักหุ่ง รสเด็ดบ่ รสเด็ดเผ็ดจัด โอ้ยดื่มเข้าไปว่าละ ช่วง เงาหาวนอน
ลูกยายฮันนี่ไปใส่บ่ก็บอกมาว่ายายฮันนี่
ได้
ลูกยายฮันนี่ล่ะ
หัวกำลังสิมา
หือ
ถามอยู่ว่าพูด16 นาฬิกาปูนมา ระวังนะ ว่ามันหิวตานะ น่าวะ
อ๋อเขาปลายมันน่ะ ปลายมัน อ๋อปลายมันเข้ามาครับ ครับเข้ามา ตาที่เส้นพอเอาบ่
เนาะ เก็บไปได้เนี่ย
ที่ ฮะ จักเส้นคือว่าที่เส้น
ใช่
นี่แล้ว
อันนี้
ครับ
มันว่าชั้นสุด
รู้ ถามมึงตาตีเขาว่าสั่นเงากัน ตาตีตายังแบบตาต่อว่าสั่นสุด
ว่า15เด้
โอ้ยขนาดถามก็ตอนเขาหาแล้วนะ ถามว่าตาสั่นบอกว่าไอ้ตาตีบอกว่า
เอาตามสั่งเขาว่า สั่งไปแล้วนะขั้นสั่งเขาว่าบ่ได้เขาว่า บ่มีเอาแบบใหม่บ่
ยกไปข้างนอกดีกว่า
ก็เป็นการปูวายเมดนะคะแล้วก็
อันนี้ลูกยายแฮนนี่มาแล้ว
ทำที่ตั้งนะคะ เทปูนเอาไว้ตั้งพระนะ มีความสูงนะ
ไอ้อันนี้
ลุงช่างก็ได้ทำการ
อ๋อที่ใช่ป่ะ
นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการปูไวเมดด้วยนะคะ ก็เทรอบด้านข้างนะก็ดู นะในการวางแบบนะคะ นี่ค่ะก็จะมีแบบข้างแบบนี้นะคะ FC นี่นะคะ FC
มี
นี่ ก็เดี๋ยวรถปูนก็จะมาแล้วนะคะ อีก ปูนมา 16 นาฬิกานะ 4 โมงนั่นเองนะคะ นี่นะ FC
โอ้ธรรมดาแหละ ห้ามหลับให้คนเห็น ยิ่งหลับ
นี่นะก็จะเป็นที่ตั้งนะคะเทปูน ไปตั้งพระนะมุมนี้นะคะ FC
ตา ต่อปูนไปตารับไปพร้อม
นี่นะคะ เป็นฐานพระนะ ตรงมุมนี้ก็จะเทปูนเป็นฐานพระ
ไปก้อนปอกปอกแล้วตา
อันนี้ก็จะเป็นการปูไวเมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
บอยพอตาเลย ไปนอนเดี๋ยวนี้
รอปูนนะเป็นการนำไวเมดเข้าไปด้านในนะคะ ปูไวเมดเพื่อความแข็งแรงฐานมั่นคง
สวมลงเลยพ่อสวมลงเลยครับพ่อ
ทำให้ปูนยึดนะคะตัวไวเมดไว้ เรียนตลกแล้วพี่น้องเลย เอ๊ะเหมือนอะไรนะ ที่เสียงอีสานน่ะไผ่เนาะ
ทมระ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 ทม
โอ้โห กำลังตัดไวเมดนะคะวางตามล็อก ที่เราจะเทปูนนะคะ เพื่อทำให้ปูนยึดนะคะเกาะ ให้มันแน่นนะคะ ใกล้แล้วนะใกล้แล้ว
เทวดาปะนี้กล้าไปเปรียบมันมาอยู่
รวมด้วยช่วยกันวันนี้มี บุคคลสำคัญนะคะเดินทางมาช่วยนะ
คนสำคัญ คนสำคัญ
<laughs> เป็นอ้ายนะ โอ้ มาแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม โอ้โห มาแล้วมาแล้ว เราได้ข่าวว่าจะมี บุคคลสำคัญมาที่ลานปู่ ก็เลยต้องรีบออกมาต้อนรับค่ะ ไหนอยู่สิเลิน ไหน ไม่ใช่ท่านนี้ ไม่ใช่ท่านนี้ไหนไปสิเลย เจอบุคคลสำคัญแล้วมานั่งหลบอะไรอยู่มุมนี้อย่าพึ่ง โอ้โหสวัสดีค่ะลุงเสือ
ดีครับว่ามันหาไอ้หนุพุ่นไปพุ่นแล้ว
บอโอ้วันนี้มาทั้งครอบครัวเลย้
โอ ย
นะวันนี้เทปูนค่อนข้างที่จะขนาดใหญ่นะวันนี้
จังว่าไถนาไว้ตั้ง มาตั้งแต่
ไถนาก็บ่แล้วซ้ำ
โอ้ยอันนี้ก็เพิ่งดำนาเด้นี่
แล้วเหรอ
ดำนาก็มี50
แล้วล่ะบ่
มัดเองหมดแล้ว
เอา
แล้วพอดี
หมดแล้ว
มื้ออื่นก็พากันไปลกละแม่
หมดแล้วโอ้โหแล้วก็พากันขึ้นมาอาบน้ำพักแล้ว ก็รอเทปูนนะวันนี้ลุงเสือจะมาช่วย
รถปูนมา4 โมงบ่
กวาด อะไรว่าปาดปูนเนาะ นะคะนี่ค่ะ
เกิบบูทเอามาอยู่บ่บุญ
ฮะเอามา
เกิบบูทตาใหม่พี่น้อง
ค่ะเราเจอบุคคลสำคัญแล้วนะคะนี่ค่ะ พี่ชายของลุงช่างนั่นเองนะคะมาช่วยน้อง
คนหนีงานวะ
น่ารักมากๆเลยนี่ค่ะภรรยาสุดที่รักนะคะภาษานะบ่าวนุนะวันนี้มาทั้งครอบครัวเลยนะเพราะว่าลุงช่างแจ้งข่าวแล้วเมื่อวาน
ของมาใส่
ว่าวันนี้ครอบครัว จะยกกันมาเลย
บอก
อยากมาช่วยจริงมันปูนมันใหญ่นะมันขนาดใหญ่เลย
6 คิว
นั่นแหละ แล้วก็พื้นที่ใหญ่ตอนนี้กำลังปูไวเมดอยู่
6 คิวคันเดียวบ่ฮะ
จ้ะ
คันเดียวเบิดอยู่บ่
6 คิว โอ้โห มินน้อยมีพี่เลี้ยงแล้วนะคะวันนี้มินน้อยมีพี่เลี้ยงแล้ว นี่ค่ะพี่เลี้ยงมินน้อยนะคะ สวเราก็เลยสบายแล้ว นะมีน้องพลอยมาช่วยเลี้ยงน้องเลยวันนี้ปื๊ดเอ๊ะวันนี้วันเสาร์มีเด้งดึงเด้งดึง เฮ้ยใครจะไปกับเด้งดึงกับป้าแอนบ้างยกมือขึ้นเดี๋ยวพาพี่พลอยไปด้วยไหม ไปไหม ไปไหมลูก โอ้ยตื่นนอนหน้าตาสดใสเลย <laughs> อ่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ